ห้องเรียนพิเศษ โครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค หรือ Education Hub เป็นโครงการห้องเรียนพิเศษของโรงเรียนสุรนารีวิทยา ที่มีแผนการเรียนเป็นโปรแกรมวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สองภาษา Science and Mathematics Bilingual Program หรือ เอส เอ็ม บี พี เป็นโปรแกรมที่ใช้หลักสูตรสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนโดยอาจารย์ต่างชาติและอาจารย์ชาวไทย โดยสอนเป็นภาษาอังกฤษทุกวิชา ยกเว้นวิชาภาษาไทย ประวัติศาสตร์ และภาษาอาเซียน โดยเน้นวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการในระดับมัธยมศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับนานาชาติ สอง เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนไทยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลก รวมทั้งการรองรับนักเรียนต่างชาติ โครงสร้างหลักสูตรของโครงการ Education Hub แบ่งวิชาเป็น สาม กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง วิชาพื้นฐาน เป็นรายวิชาที่เป็นพื้นฐานของการเรียนในระดับที่สูงขึ้นที่นักเรียนทุกคนต้องเรียน ตามที่กำหนดไว้ตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้แก่วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา และพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี และภาษาต่างประเทศ กลุ่มที่สอง วิชาเพิ่มเติม เป็นรายวิชาที่ให้นักเรียนได้เรียนเพื่อส่งเสริม และพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ กลุ่มที่สาม กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่จัดในรูปแบบต่างๆ เช่น กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมชมรม คุณสมบัติของผู้สมัคร หนึ่ง เป็นนักเรียนสตรีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สอง สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการหรือเทียบเท่า หรือกำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการเรียนดังนี้ คะแนนเฉลี่ยสะสมรายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ และมีผลการทดสอบความรู้ทางภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษของประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป ซี อี เอฟ อาร์ English Proficiency Test ที่สอบณศูนย์สอบโรงเรียนสุรนารีวิทยา สาม เป็นโสด สี่ ไม่เป็นโรคติดต่อหรือโรคร้ายแรงซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา กำหนดการสอบคัดเลือกและวิชาที่สอบ หนึ่ง ก่อนยื่นใบสมัครออนไลน์ นักเรียนจะต้องสอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ตามรายละเอียดของวันเวลาและรอบสอบ สอง สอบข้อเขียนวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์ วันเสาร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนสุรนารีวิทยา วิธีการคัดเลือก หนึ่ง สอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ โดยสอบที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาเท่านั้น และนำผลสอบส่งแนบพร้อมใบสมัคร สอง สอบข้อเขียนวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ คะแนนเต็ม สามสิบ คะแนน คะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ คะแนนเต็ม สามสิบห้า คะแนน คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเต็ม สามสิบห้า คะแนน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คะแนน รับจำนวน หนึ่ง ห้องเรียน จำนวน ยี่สิบห้า คน กำหนดการสอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ก่อนที่จะยื่นใบสมัครออนไลน์ นักเรียนจะต้องสอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ก่อน จึงจะยื่นใบสมัครได้ นักเรียนสามารถสอบ ซี อี เอฟ อาร์ ได้ที่ศูนย์สอบโรงเรียนสุรนารีวิทยา อาคาร สิบสาม ห้องคอมพิวเตอร์ ได้ตามวันเวลาและสถานที่ตามรายละเอียดดังนี้ หลักฐานในการเข้าสอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง หรือบัตรประจำตัวนักเรียน สอง เงินค่าสมัครสอบจำนวน สองร้อย บาทต่อหนึ่งรอบ ทั้งนี้นักเรียนควรสำรองที่นั่งในการสอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ โดยติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์โรงเรียนสุรนารีวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อาร์ เอ็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอง นักเรียนสามารถสอบภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ได้หลายรอบตามที่ต้องการ และนำคะแนนรอบที่ดีที่สุดมายื่นพร้อมใบสมัคร สาม นักเรียนต้องมาก่อนเข้าห้องสอบอย่างน้อย สามสิบ นาที การรับสมัคร เมื่อผู้สมัครได้ผลการสอบ ซี อี เอฟ อาร์ แล้ว ให้เข้าเว็บไซต์โรงเรียนสุรนารีวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อาร์ เอ็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และศึกษาระเบียบการสมัคร และดาวน์โหลดใบสมัคร พร้อมกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ระหว่างวันที่รับสมัครคือวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้สแกนใบสมัคร พร้อมผลการสอบ ซี อี เอฟ อาร์ และหลักฐานอื่นๆ เพื่อแนบการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน กำหนดการรับสมัคร วันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาสัมพันธ์โครงการสำหรับผู้ปกครองและนักเรียนที่สนใจ ทางเว็บไซต์โรงเรียนสุรนารีวิทยา วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบภาษาอังกฤษตามตารางและรอบที่สมัครสอบ โดยนักเรียนต้องลงทะเบียนสมัครสอบ ซี อี เอฟ อาร์ ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน และมาทำการสอบที่ห้องคอมพิวเตอร์ ชั้น สี่ อาคาร สิบสาม โรงเรียนสุรนารีวิทยา วันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับสมัครนักเรียนห้องเรียนพิเศษ โครงการ Education Hub รับสมัครออนไลน์ ทางเว็บไซต์ของโรงเรียนสุรนารีวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อาร์ เอ็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วันเสาร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบข้อเขียนวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ ณ โรงเรียนสุรนารีวิทยา วันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศผลการสอบคัดเลือก ณ เว็บไซต์โรงเรียนสุรนารีวิทยา และวันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานตัวและชำระเงินบำรุงการศึกษาตามโครงการ ณ อาคารวิทยาสมาคร โรงเรียนสุรนารีวิทยา สำหรับค่าใช้จ่ายของโครงการ Education Hub มีดังนี้ หนึ่ง ค่าบำรุงการศึกษาตามโครงการภาคเรียนละ สามหมื่นห้าพัน บาท สอง ค่าบำรุงการศึกษา ค่าจัดการบริการทางการศึกษา และค่าอาหารกลางวันเฉพาะปีแรกเข้า ภาคเรียนละประมาณ ห้าพัน บาท สาม หนังสือแบบเรียนในรายวิชาหลักตลอดชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับกิจกรรมเสริมหลักสูตรของโครงการ Education Hub มีดังนี้ ค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายสเต็ม กิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน การสอบ ซี อี เอฟ อาร์ ทุกปีการศึกษา การสอบ โทเฟล สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และการทัศนศึกษาภายในประเทศและต่างประเทศ สำหรับผลสำเร็จทางการศึกษาของโครงการ ผู้ปกครองนักเรียนให้ความสนใจและไว้วางใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยครูต่างชาติและครูไทย ที่มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถอย่างเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่สำเร็จการศึกษาไป มีผลการทดสอบระดับชาติหรือ โอเน็ต ในระดับสูง และสามารถสอบผ่านการคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในสถาบันที่มีชื่อเสียงต่างๆได้เป็นจำนวนมาก โครงการ Education Hub ของโรงเรียนสุรนารีวิทยา ปัจจุบันนี้เราเปิดมาได้ สี่ รุ่นแล้วสำหรับนักเรียนที่เป็นรุ่นแรกเพิ่งจบการศึกษาไปนะคะ แล้วก็ได้เรียนต่อในสถาบันที่มีชื่อเสียงหลาย ๆ แห่งตลอดระยะเวลา สี่ ปี โครงการของเราได้พัฒนานักเรียนจนมีชื่อเสียง และผู้ปกครองให้ความสนใจที่จะส่งลูก ๆ หลาน ๆ มาเข้าเรียนในโปรแกรมของเรา ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจค่ะ
ค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีมากค่ะ ที่เข้ามาอยู่ในโครงการ Education Hub ค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าภาษาอังกฤษในโลกปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ การเข้ามาอยู่ในโปรแกรมนี้ทำให้หนูมีมุมมองที่กว้างขึ้น ได้เปิดมุมมองใหม่ๆ มากขึ้น กับเพื่อนกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญโครงการ Education Hub ค่ะ ไม่ได้เรียนแค่วิทย์คณิตอย่างเดียว บางคนอาจจะชอบเรียนศิลปะ บางคนอาจจะชอบเรียนคณิตศาสตร์ บางคนอาจจะชอบเรียนดนตรี ซึ่งจุดเนี้ยค่ะ เป็นจุดที่สำคัญที่เราจะเอามาปรับจูนกันได้ค่ะ
I choose this program because this program covers three main subjects that are necessary are English, Math, and Science. So I decided to choose this program. I think I can improve all these subject skills for a higher level.
Our program gave us much knowledge. In both three subjects, English, science, and math, we didn't study just a basic knowledge. We have an additional class. Our teachers always gave us more knowledge and advanced problems to make us improve our skill.
I expect that we can communicate with the foreigners and they can understand us. We can use our science and math to improve ourselves in a higher levels.
คือปกติเด็กไม่ค่อยชอบวิทย์คณิตนะคะ แต่พอได้เรียนวิทย์คณิตเป็นภาษาอังกฤษทำให้เขามั่นใจตัวเองมากขึ้น เวลาเจอชาวต่างชาติหรือเรียนกับต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะเขามั่นใจมากค่ะ
ที่ผมพาลูกสาวเข้ามาเรียนนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าโรงเรียนสุรนารีวิทยาเนี่ยมีคุณครูที่มีศักยภาพในการเรียนการสอน โครงการนี้นำคุณครูต่างชาติเข้ามาสอนภาษาอังกฤษนะครับเพิ่มเติมให้กับนักเรียน นักเรียนก็จะได้ทั้งภาษาอังกฤษ และก็วิทย์ และก็คณิตไปในคราวเดียวกัน
หากท่านต้องการสอบถามข้อมูล รายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ดังนี้